สวัสดีครับ ผมเป็นเด็กที่เดินทางมาในรอบประจำเดือนกุมภาพันธ์ครับ ผมยังไม่มีเจ้าของเลยครับ มีใครเมตตาผมบ้างหรือเปล่า แต่วันนี้ผมมาทำอะไรก็ไม่รู้เนี่ย เดี๋ยวไปดูกับพี่เชอรี่กันนะคะว่าพี่เชอรี่พาผมมาทำอะไร ทำไมล่ะลูก <laughs> ทำไมล่ะ ไม่ชินกับการออกกล้องเหรอคะเรา ใช่ไหมหนูไม่ชินกับการออกกล้องใช่ไหมอ่ะยืนดีๆยืนดีๆออกกล้องใหม่ สวัสดีครับใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ แน่นอนค่ะเจอกันทุกวันศุกร์แบบนี้กับรายการชินอินโฟค่ะ วันนี้พาน้องเบอร์1นะคะ ประจำรอบเดือนกุมภาพันธ์ที่เพิ่งนำเข้ามาเมื่อเดือนที่แล้วนั่นแหละมาให้เพื่อนๆได้ชมความน่ารักกันแต่แปลกใจมากตัวนี้ยังไม่มีเจ้าของเลยทั้งๆที่แบบ น่ารักมากจริงๆแต่ไม่เป็นไรไม่มีเจ้าของก็อยู่กับพี่ได้ค่ะ <laughs> ที่พี่ไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้น วันนี้เสียงอาจจะหายไปหน่อยไม่ต้องตกใจนะคะไม่สบายนิดหน่อยค่ะแต่ว่า The show must go on ค่ะเราก็จะไปเรียนรู้สาระเรื่องราวสำหรับชินชิล่าวันนี้ต่อหลังจากปิดคลิปต้องเรียกได้ว่าเป็นมหากาพย์เรื่องราวในการตั้งครรภ์การเลี้ยงดูเบบีทุกสิ่งทุกอย่างสำหรับเวลาคุณแม่คลอดลูกและการเลี้ยงเบบีในช่วงต้นนะคะวันนี้เราจะมาเริ่ม topic ใหม่กันแน่นอนว่าตั้งแต่เราเปิดชินอินโฟมาจนถึงตอนนี้น่าจะ 5-6 เดือนได้อยู่ละ ก็ผ่านเรื่องราวมาพอสมควรค่ะแต่มันก็จะยังมีอีกคำถามหนึ่งค่ะที่พี่ยังไม่เคยได้ทำคลิปเลยคือค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงชินชิล่าแต่ละเดือนเนี่ยมันมโหฬารบานตะไทแค่ไหนเดี๋ยววันนี้เรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะคะ แต่ถ้าเราพูดถึงในมุมของค่าใช้จ่ายเนี่ยพี่เคยทำไว้ใน EP 1 เดี๋ยวจะแปะไว้ด้านล่างตรงนี้นะคะ EP นั้นจะเป็น EP ที่เกี่ยวกับอุปกรณ์เบื้องต้นในการเลี้ยงชินชิล่าว่าเราต้องมีอะไรบ้างอันนั้นก็ถือเป็นค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงชินชิล่าเหมือนกันแต่ว่าตรงนั้นอาจจะเป็นค่าใช้จ่ายในส่วนแรกแต่ว่าคลิปนี้ค่ะเราจะมาพูดถึงว่าถ้าเรามีทุกอย่างครบหมดแล้วเนี่ยแต่ละเดือนเรามีค่าใช้จ่ายในการดูแลชินชิล่ากันอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่พี่ขอแยกออกเป็น2 part ก่อนเลยจะได้เข้าใจง่ายๆ part ที่1ก็คือสิ่งที่จำเป็นสำหรับชินชิล่า Part ที่ 2 ก็คือสิ่งที่ไม่จำเป็นสำหรับชินชิล่า สิ่งที่จำเป็นสำหรับชินชิล่านอกเหนือจากอุปกรณ์ที่ต้องเตรียมไว้แล้วในส่วนแรกเนี่ยมีอยู่แค่ 4 อย่างเท่านั้นเองค่ะ อย่างที่ 1 คืออาหาร อย่างที่ 2 คือหญ้า อย่างที่ 3 คือทราย และอย่างที่ 4 คืออากาศ จริงๆมีแค่ 4 อย่างเท่านั้นเองค่ะที่ชินชิล่าต้องการนะคะ เรามาดูอย่างแรกกันก่อนก็คือเรื่องของอาหาร อาหารพี่ขอเทียบเป็นแบรนด์ที่มีขายอยู่ใน Fairychin Pet Shop นะคะ เพื่อที่การคำนวณราคาจะได้ง่าย เพียงแต่ว่าท่านใดใช้ยี่ห้ออะไรก็อาจจะไปปรับเปลี่ยนอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าเราไม่มีสปอนเซอร์ค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องโฆษณาของตัวเองนี่คือสิ่งที่ดีที่สุดนะคะมาเรื่องของอาหาร แน่นอนค่ะที่ฟาร์มพี่ก็ใช้อาหารของ Fairychin นะคะ เพราะว่าเรามีจำนวนเยอะปริมาณเด็กๆเราเยอะเราก็เลยทำอาหารเอง อาหารของ Fairychin ก็คือ Fairychin Pellet นะคะ 1 กล่อง 1.6 กิโล กล่องหนึ่ง250 บาท ก็อยู่ได้ประมาณสักเดือนกว่าๆหญ้านะคะเป็นของ Fairychin เหมือนกันค่ะหญ้า 1 ถุงนะคะ 120 บาท 1 กิโล แล้วก็อย่างที่ 3 ก็คือทราย ทรายก็เป็นของ Fairychin เหมือนกันค่ะ ทรายถ้าเกิดว่ามีกลิ่นก็จะกระปุกละ 350 บาท ถ้าไม่มีกลิ่นก็คือกระปุกละ 300 บาท เอา 3 อย่างนี้มารวมกัน อาหาร 250 บาท หญ้า 120 บาท ทราย 300 บาท รวมกันเป็นเท่าไหร่อะตีสักประมาณ600 กว่าบาท 600 กว่าบาทเนี่ยจริงๆอยู่ได้ประมาณเดือนกว่าๆเลยนะ พี่เคยคำนวณเรื่องนี้เอาไว้ตอนนั้นคือตอนปี 54 ค่ะ ที่น้ำท่วมแบบหนักๆเลย แล้วก็น้องๆเอาชินชิล่ามาฝากค่อนข้างเยอะ ตอนนั้นที่บ้านพี่มีชินประมาณสัก 500 กว่าตัวได้ค่ะนะตอนนั้น เพราะว่าทุกคนหนีไปต่างจังหวัดกันหมดเลย โดยเบ็ดเสร็จค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงชินชิล่าแต่ละตัวต่อวัน ตกวันหนึ่งประมาณ 10 ถึง 15 บาทเท่านั้นเองค่ะ หมายถึงหญ้าอาหารและก็ทรายนะ ต่อไปอันที่ 4 ก็คือเป็นเรื่องของอากาศ อากาศเนี่ยมันจะคำนวณยากหน่อย เพราะว่าแต่ละบ้านเลี้ยงไม่เหมือนกัน สถานที่ที่เลี้ยงไม่เหมือนกัน บางบ้านใช้แอร์สลับพัดลม บางบ้านโอเคกับการเปิดแอร์ 24 ชั่วโมง บางบ้านเลี้ยงเป็นกรงแอร์หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ ก็ขออนุญาตตีคร่าวๆจากที่เราเคยคำนวณกรงปรับอากาศของ Fairychin ไว้แล้วกันนะคะ กรงปรับอากาศเนี่ย1เดือนใช้ประมาณ 300 ถึง 400 บาท ก็ตกวันละประมาณ 15 บาท กลายเป็น 1 วันค่าใช้จ่ายสำหรับชินชิล่าต่อตัวตกวันละประมาณ 30 บาทเท่านั้นเองค่ะ อันนี้คือรวมหมดแล้วนะทุกสิ่งอย่าง นอกเหนือจากนั้นก็แต่ละบ้านว่าเลี้ยงประมาณไหนยังไงก็ต้องไปปรับเอาอีกทีหนึ่ง ส่วนอันที่ 2 ที่เราพูดถึงเมื่อกี้ก็คือในมุมของค่าใช้จ่ายสำหรับสิ่งของที่ไม่จำเป็น พอใช้คำว่าสิ่งของไม่จำเป็นเนี่ยแน่นอนว่าพี่ไม่สามารถระบุได้เลยว่าแต่ละอย่างอะไรยังไงราคาเท่าไหร่ อันนี้ก็คือเป็นคุณแม่สายเปย์คุณพ่อสายเปย์ของแต่ละบ้านแล้วกันค่ะ ตรงเนี้ยขออนุญาตไม่นำมาเป็นค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงเด็กๆโดยปกติกับมีอีกสิ่งหนึ่งที่อาจจะต้องสำรองไว้ก็คือค่าใช้จ่ายในมุมที่ เราไม่สามารถคาดคะเนได้ นั่นก็คือการเจ็บป่วยของเด็กๆ หรือว่าการที่จะต้องไปพบคุณหมอ โดยปกติจริงๆชินชิล่าค่ะจะป่วยที่พบบ่อยๆจะมีอยู่2โรค ก็คือเชื้อรากับท้องเสีย ซึ่งถ้าเกิดเป็นเชื้อราค่ะ ค่ารักษาจะอยู่ที่ประมาณ 500 ถึงประมาณ 1,000 บาทสำหรับโรงพยาบาลโดยปกตินะคะ แต่ก็คือเป็นโรงพยาบาลเฉพาะทาง แต่ถ้าเกิดท้องเสียอันนี้ก็อยู่ที่ตามอาการละ แต่เบื้องต้นก็จะเริ่มอยู่ที่ประมาณสัก 500 บาทค่ะ แต่นอกเหนือจากนั้นก็ต้องดูว่าน้องป่วยเป็นโรคอะไรยังไงประมาณไหน ต้องมีค่าใช้จ่ายในการใช้เครื่องมือ ความถี่ในการ consult กับคุณหมอมากน้อยแค่ไหน ซึ่งอันนี้เป็นค่าใช้จ่ายที่เราไม่สามารถคาดคะเนหรือควบคุมได้ วันนี้น่าจะพอเห็นภาพพอสมควรแล้วเนาะว่าถ้าเราเลี้ยงชินชิล่าสักหนึ่งตัวเนี่ยเราควรจะเตรียมค่าใช้จ่ายไว้ประมาณไหน แล้วก็มีอะไรที่เราจะต้องดูแลเพิ่มเติมบ้างนะคะ ก็ฝากไว้ให้คิดอีกอย่างหนึ่งว่าจริงๆแล้วการเลี้ยงสัตว์อะค่ะมันไม่ได้จบในวันที่เราซื้อนะ จริงๆแล้วทุกอย่างมันเพิ่งเริ่ม หลังจากนี้มันจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมที่เข้ามาและเราจำเป็นต้องจ่ายตลอดเวลา ก็ดูความพร้อมของตัวเองเป็นสำคัญนะในการเลี้ยงสัตว์แต่ละอย่างไม่ใช่แค่ชินชิล่าค่ะ วันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ น่าจะสั้นๆกระชับได้ใจความทีเดียว ยังไงก็แล้วแต่ฝากช่อง Fairychin ด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ วันนี้พี่เชอรี่กับน้องเบอร์1ไปแล้วค่ะ bye bye ท่านผู้ชมก่อนเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ใน EP หน้าเนาะ bye bye ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ Fairychin Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณครับบ๊ายบาย